ลูกจ้างได้โดยไม่ต้องใช้ข้าราชการนะคะเพราะว่าคืออาจจะเพิ่มปริมาณลูกจ้างในการค้ำมากขึ้นได้อะค่ะ แล้วก็ ข้อที่ 3 ก็คือสามารถจ่ายสวัสดิการได้ตั้งแต่คืนแรกที่ admit นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารอให้ครบ 3 วัน admit เนี่ยส่วนใหญ่ คือตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลมักจะมีปัญหาเรื่องเตียงเต็มอะค่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ admit ถึง 3 วัน แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือข่าวสารใหม่เนี่ยอยากให้ส่งทาง SMS อะค่ะ แล้วก็ข้อที่ 5 ก็คือลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลง แล้วก็ข้อที่ 6 นะคะก็คือมีระบบ ATM เพราะว่าจะสามารถแบบจ่ายหรือว่าแบบจะแบบถอนอะไรได้แบบสะดวกอะค่ะโดยที่ว่าไม่ต้องไปที่หน่วยงานสหกรณ์โดยตรงนะคะ แล้วก็ข้อที่ 7 ก็คือมีเงินสวัสดิการจากการเสียชีวิต จากการเสียชีวิตปกติเราจะได้ประมาณล้านหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าถ้าล้านหนึ่งอะมันจะเป็นของทายาทล้านหนึ่งเลยโดยตรง ซึ่งเราอยากให้ครึ่งหนึ่งประมาณ500,000เนี่ยเราสามารถนำมาใช้ก่อนเสียชีวิตค่ะ แล้วก็ข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 นะคะก็คือข้าราชการสามารถให้ลูกจ้าง ข้อแรกก็คือเงินปันผลจากทุนเดือนหุ้นเนี่ยได้ร้อยละเท่าไหร่ต่อปี แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือเงินปันผลดอกเบี้ยเงินกู้ได้ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีค่ะนี่คือข้อ
โอเคเดี๋ยวขอเก็บ
นะครับ 2เพื่อขยายวงกู้กับลูกจ้างชั่วคราวและลดดอกเบี้ยให้น้อยลงครับ 3เพิ่มเงินด้านสวัสดิการด้านต่างๆเช่นสวัสดิการเพื่อการมงคลสมรสจาก500เพิ่มเป็น 1,000 บาท สวัสดิการรับขวัญทายาทใหม่จาก 1,000 เป็นเงิน 2,000 บาท ปัญหาข้อสงสัยครับ เกินกว่าประจำ24 เดือนถ้าถอนก่อน24 เดือน ต้องเริ่มส่งใหม่ให้ครบ24 เดือนหลังจากรอถอนถึงจะได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ในกรณี สมาชิกเสียชีวิตผู้รับผลประโยชน์คือบุตรซึ่งไม่บรรลุนิติภาวะ ผู้ที่เป็นมารดาสามารถรับแทนได้ไหม ได้หรือไม่หรือเป็นสิทธิ์ ใน
มั่นคงไม่เป็นหนี้ 2. คาดหวังว่าสหกรณ์จะอนุมัติเงินกู้ง่ายขึ้น 3. คาดหวังว่าสมาชิกทุกคนจะร่ำรวยไม่เป็นหนี้สหกรณ์ 4. คาดหวังว่าสหกรณ์จะมีช่องทางการลงทุนเพิ่มขึ้นและมีผลกำไรตอบแทนสูงขึ้นเช่นกัน 5. สมาชิกกลุ่มคาดหวังว่าสหกรณ์จะให้โอกาสลูกจ้างค้ำประกันลูกจ้างด้วยกันได้ไหม ต่อไป สงสัยอะไรฮะ 1. สหกรณ์จะมีโอกาสล้มละลายได้ไหมขอโทษนะที่ต้องใช้คำรุนแรงเพราะเห็นหนี้เยอะเหลือเกิน ถ้ามีแล้วสหกรณ์จะมีมาตรการจัดการกับลูกหนี้หรือสมาชิกสหกรณ์อย่างไร 2. เดี๋ยวจะเข้าไปทำธุรกรรมสหกรณ์จะมีบริการ One Stop Service ไหม 3. ถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติอัคคีภัยหรือสึนามิเกิดขึ้นกับสหกรณ์แล้วเอกสารถูกทำลายสหกรณ์จะมีวิธีจัดการกับเหตุการณ์นี้อย่างไร เพราะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้ 4. ตอนนี้ไม่มีแต่เดี๋ยวพอเป็นหนี้ก็จะมีข้อสงสัยอีกเยอะแยะ
ของทีมน้ำหนึ่งนะครับสิ่งที่คาดหวังนะครับ อยากให้ เชื่อใจลูกค้า อยากให้เชื่อใจลูกจ้างชั่วคราวมากขึ้นและเปิดโอกาสให้กู้ได้มากขึ้นนะครับ ข้อ2ครับอยากให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ในการกู้เท่าเทียมกัน ข้อ3นะครับอยากให้ลดหย่อนดอกเบี้ยเงินกู้ ข้อ4นะครับต้องการให้ลูกจ้างชั่วคราวมีสิทธิ์ค้ำประกันลูกจ้างชั่วคราวด้วยกันโดยไม่ต้องใช้ข้าราชการหรือลูกจ้างประจำมาค้ำประกัน ข้อ5นะครับต้องการให้สมาชิกที่มา ออกจาก ต้องการให้สมาชิกที่ออกจากงานนะครับแต่มี ความประสงค์จะเป็นสมาชิกต่อ ยังคงเป็นสมาชิกสหกรณ์และมีสิทธิ์เหมือนเดิม ข้อ6นะครับต้องการให้สหกรณ์ออมทรัพย์มีสาขามากขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้ผมเติมเองนะครับ ปัญหานะครับ ข้อหนึ่งครับ ไม่ค่อยได้รับข่าวสารจากสหกรณ์อย่างทั่วถึงเช่นการเปิดช่วงระยะเวลาการอบรมที่มีระยะเวลาจำกัด ใครบอกว่า อ๋อมาตั้งเลยพร้อมแล้ว ข้อ2ครับ ในการ ยื่นขอรับสวัสดิการสมาชิกบางท่านอยู่ไกลมีปัญหาในการเดินทางมารับสวัสดิการ จึงขอให้ยื่น ขอรับสวัสดิการทางเฟซหรือทางอินเทอร์เน็ตได้ไหมครับ ข้อ3นะครับอยากให้การมากู้เงินไม่ต้องพาคนมาค้ำ ได้ไหม แค่มอบฉันทะเพราะจะทำ